สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันศุกร์นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ สวัสดีครับก่อนลูกทำไมทำตาอย่างนั้น <laughs> ขี้อ้อนนะคะ ทุกคนวันนี้อ้อนสุดๆเลย ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ วันกับคูเปอร์วันนี้ จะมาอัปเดตในเรื่องของประกันสังคมนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ วันเคยลงคลิปไปแล้วนะคะ แต่อันนี้เป็นการเพิ่มเติมที่เขาให้เหตุผลนะคะ ว่าทำไม คนอเมริกันเนี่ยจึงยื่นขอสิทธิประโยชน์ประกันสังคมมากขึ้น แล้วก็มาต่อด้วยเรื่องการคาดการณ์ การเพิ่มขึ้นของโคล่าในปี 2026 นะคะ เป็นการประมาณการใหม่นะคะ ก็ออกมาเมื่อวันพุธที่แล้ว มาเริ่มกันที่ เหตุใดนะคะ ชาวอเมริกันจึงยื่นขอสิทธิประโยชน์ประกันสังคมมากขึ้นนะคะ คนอเมริกันนะคะ สูงอายุเนี่ยจำนวนมากขึ้นเรียกร้องสิทธิประโยชน์ด้านประกันสังคมนะคะ ซึ่งเป็นแนวโน้มที่น่าตกใจแล้วก็อาจลดรายได้ที่หลายคนต้องพึ่งพาในช่วงบั้นปลายชีวิตลงอย่างมากนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวนะคะ ณ เดือนพฤษภาคมนะคะ การยื่นคำร้องขอเงินเกษียณนะคะ ส่วนบุคคลเนี่ยเพิ่มขึ้น13%ในปีงบประมาณปัจจุบัน เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว โดยเพิ่มขึ้นเกือบ 320,000 รายตามข้อมูลล่าสุดของสำนักงานประกันสังคม หากจะพิจารณาการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วล่าสุดนะคะ พบว่าจากปี 2012 ถึง 2024 การเรียกร้องเงินเกษียณเนี่ยเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเพียง 3% ต่อปีนะคะทรัมป์เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนอเมริกันจำนวนมาก ขึ้น ที่ยื่นขอประกันสังคมหรือเปล่านะคะ ลองมาฟัง นิดนึงนะคะว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าแม้ว่าปัจจัยด้านประชากรอย่างเช่นประชากรสูงอายุนะคะ มีส่วนทำให้จำนวนดังกล่าวเพิ่มขึ้น แต่ว่าความกังวลที่เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับการจัดการระบบของรัฐบาลทรัมป์ก็อาจช่วยอธิบายการเพิ่มขึ้นดังกล่าวได้เช่นกันนะคะ ข้อมูลประกันสังคมแสดงให้เห็นนะคะว่าการยื่นขอสวัสดิการรายเดือนเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในเดือนพฤศจิกายนและมกราคม ซึ่งเป็นเดือนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะได้รับการเลือกตั้ง แล้วก็เป็นเดือนที่เขาเข้ารับตำแหน่งเนาะ ผลสำรวจนะคะแสดงให้เห็นว่าประชาชนเนี่ยมีความกังวลต่อระบบประกันสังคมสูงสุดในรอบ 15 ปีนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับแผนการลดจำนวนพนักงานของหน่วยงานประกันสังคมของรัฐบาลทรัมป์ ประธานาธิบดีแล้วก็ที่ปรึกษานะคะอย่างเช่นอีลอน มัสก์นะคะมีการกล่าวอ้างอย่างไม่มีข้อมูลความเป็นจริงเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับการฉ้อโกงที่เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายภายในระบบ ขณะที่เว็บไซต์ก็ล่มนะก็ทำให้คนเนี่ยสับสนในเรื่องนี้นะคะ ก็มีการชี้ให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นของจำนวนสายโทรศัพท์นะคะติดต่อสำนักงานประกันสังคม และก็การเพิ่มขึ้นของการเข้าเยี่ยมชมสำนักงาน พื้นที่นะคะภาคสนามนะคะซึ่งอาจบ่งบอกถึงความวิตกกังวลที่เพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะทุกคนพรรคเดโมแครต เองนะคะรวมถึงอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะก็ได้ขยายความ หวาดกลัวดังกล่าวด้วยการกล่าวอ้างที่เข้าใจผิดเขาว่าอย่างนี้นะซึ่งทำให้เกิดการเข้าใจผิดว่าคนอเมริกันเนี่ยอาจไม่ได้รับเงินเกษียณรายเดือนนะคะ ชัคชูเมอร์เองนะคะหัวหน้า กลุ่มเสียงข้างน้อยนะคะในวุฒิสภาสหรัฐนะคะเตือนว่าทรัมป์และอีลอน มัสก์นะคะกำลังแสวงหาผลประโยชน์ของประชาชนในช่วงนั้นนะคะแล้วก็แอบอ้าง การฉ้อโกงเพื่อเอาผิดกับการขโมยเช็คของ คนที่เกษียณอายุนะคะถ้อยคำทางการเมืองดังกล่าวจะดูแล้วนะคะจะฟังดูมีเหตุผลแต่ก็ทำให้ความไม่แน่นอนในวงกว้างทวีความรุนแรงขึ้นซึ่งอาจทำให้ก่อให้เกิดอันตรายได้จริงนะคะก็ ในระหว่างการประชุมเมื่อเดือนมีนาคมนะคะเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมกล่าวว่าการปลุกปั่นความกลัวนะคะทำให้ผู้คนเรียกร้องสิทธิประโยชน์เร็วขึ้น The Wall Street Journal ก็มีการรายงานในเรื่องนี้ด้วยนะคะอย่างที่วันลงคลิปไปช่วงก่อนนะคะ โดยรวมแล้วนะคะชาวอเมริกันเนี่ย 52% ระบุว่าพวกเขาเนี่ยกังวลมากเกี่ยวกับระบบประกันสังคมซึ่งเพิ่มขึ้นจาก 43% ในปี 2024 นะคะอันนี้ตามข้อมูลของกอลับนะคะในกลุ่มเดโมแครตเองนะคะแล้วก็ผู้ที่ไม่ฝักใฝ่ ฝ่ายของเดโมแครตเองด้วยนะคะตัวเลขดังกล่าวเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 65% ซึ่งเพิ่มขึ้นแบบ 30 จุดจากปีก่อนหน้านะคะ ขณะนี้นะคะไม่มีใครวางแผนจะแปรรูปหรือยุบระบบประกันสังคมนะคะการสร้างความหวาดกลัว แบบนั้นไม่ช่วยอะไรเลยนะคะอันนี้ก็บาฮูสเป็นนักวิจัยจาก Mercatus Center นะคะของมหาวิทยาลัยจอร์จเมสันก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประกันสังคมอันนี้ก็เป็นคนกล่าวนะคะ เขาบอกว่าแม้ว่าระบบประกันสังคมจะเผชิญกับความท้าทายทางการเงินในระยะยาวแต่ระบบนี้ก็ยังคงมีอยู่ต่อไปแล้วก็ความไม่แน่นอนของนโยบายในอนาคตไม่ใช่เหตุผลที่ดีที่จะเรียกร้องสิทธิประโยชน์นะคะ อันนี้เขาก็เป็นคนกล่าวนะมาดูนะคะว่าเพราะเหตุใดนะคะจึงมีคนยื่นคำร้องเพิ่มมากขึ้น ปัจจัยอื่นๆนะคะที่ไม่เกี่ยวข้องกับการกล่าว เกี่ยวกับทางการเมืองนะคะอาจเป็นแรงผลักดันให้การเรียกร้องเงินเกษียณเพิ่มขึ้นเช่นกัน ก็มีสาเหตุหลักๆ 3 ประการนะคะที่ทำให้มีการเพิ่มขึ้นจำนวนมาก ตามที่เจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมระบุ อันที่1นะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่คน สูงอายุนะคะสูงสุดนี่ 65 ปีจำนวนชาวอเมริกันที่อายุครบ 65 ปีเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมาก อันดับที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของ Socialsecurity Fairness Act ของทางประกันสังคมนะคะ ซึ่งเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับคนงานบางกลุ่มที่ได้รับเงินบำนาญจากงานที่ไม่ได้รับการคุ้มครองโดยประกันสังคมนะคะ ซึ่งผ่านไปเนาะแล้วก็อันดับที่3นะคะก็คือการปรับปรุงการติดต่อเพื่อแจ้งให้คู่สมรสของผู้รับผลประโยชน์ด้านประกันสังคมเนี่ยทราบว่าพวกเขาอาจมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ ที่สูงขึ้น เขาก็มีการยอมรับนะคะว่าปัจจัยทั้ง 3 ประการนี้เป็นเรื่องจริง แต่คิดว่ายังไม่มีการสรุปแน่ชัดนะคะว่าการเพิ่มขึ้นเมื่อเร็วๆนี้มีสาเหตุมาจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตของโครงการมากน้อยเพียงใด ความเป็นไปได้อีกประการหนึ่งคือความผันผวนของตลาดหุ้น ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลจากนโยบายการค้าของทรัมป์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทำให้ยอดเงินในบัญชีเงินเกษียณของผู้คนนับล้านลดลงเป็นการชั่วคราว และทำให้ชาวอเมริกันสูงอายุบางส่วนนะคะเรียกร้องเงิน เขาเรียกร้องเงินสิทธิประโยชน์จาก ประกันสังคม ซึ่งเชื่อถือได้มากกว่าเร็วกว่าที่วางแผนเอาไว้นะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการปรับค่าครองชีพของประกันสังคมนะคะในปี 2026 นะคะเขาบอกว่าการปรับค่าครองชีพของประกันสังคมเนี่ยอาจอยู่ที่ 2.5% ในปี 2026 นะคะอันนี้เป็นการประมาณการใหม่ซึ่งออกมาเมื่อวันพุธนะคะ ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากระบบประกันสังคมอาจได้รับเงินเพิ่ม 2.5% ต่อเดือนในปี 2026 ตามข้อมูลอัตราเงินเฟ้อใหม่ของรัฐบาลที่ มีการเผยแพร่ออกมาเมื่อวันพุธที่แล้วนะคะการประมาณการเหล่านี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะเนื่องจากยังมีข้อมูลอีก 4 เดือนนะคะก่อนที่จะมีการประกาศ การปรับค่าครองชีพอย่างเป็นทางการสำหรับปีหน้านะคะ 2.5% ก็จะเท่ากับ ปีนี้นะคะทุกคนที่ ผู้เกษียณอายุที่รับอยู่ตอนนี้นะคะก็จะเท่ากันอันนี้ก็เป็นคาดการณ์ของแต่ละเดือนนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็น ออกมาเมื่อวันพุธนะคะ เขาบอกผู้ได้รับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมหลายล้านคนได้รับเงินเพิ่มสวัสดิการร้อยละ 2.5 ในปี 2025 โดยการปรับค่าครองชีพประจำปีที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะ ในปี 2026 เงินประกันสังคมอาจเพิ่มขึ้นเป็น จำนวนเท่ากันก็คือ 2.5% นะคะอ๋อ thank you แบบโดยเขาบอกว่าอิงตามข้อมูลเงินเฟ้อล่าสุดของรัฐบาลนะคะตามการประมาณการใหม่นะคะ จากทั้ง The Senior Citizen League แล้วก็ Mary Johnson นักวิเคราะห์นโยบายประกันสังคมและ Medicare นะคะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากการเพิ่มขึ้น 2.4% สำหรับปี 2026 ที่แหล่งข่าว มีการคาดการณ์ไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ <laughs> การปรับค่าครองชีพ 2.5% จะอยู่ในระดับเฉลี่ยตามที่ แมรี่จอห์นสันเป็นคนคาดการณ์นะคะ ก็เป็นการปรับค่าครองชีพของสำนักงานประกันสังคมหรือโคล่าก็คือการเปลี่ยนแปลงสิทธิประโยชน์ประจำปี ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อช่วยให้แน่ใจนะคะว่า เช็ครายเดือนจะเท่ากันกับอัตราเงินเฟ้อนะคะ ซึ่งโคล่าสำหรับปีถัดไปนะคะคำนวณจากข้อมูลเงินเฟ้อไตรมาสที่ 3 โดยทั่วไปเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นทางการจะประกาศโดยสำนักงานประกันสังคมในเดือนตุลาคมเนาะ ก็เนื่องจากยังมีข้อมูลอีก 4 เดือนก่อนที่จะมีการคำนวณดังกล่าวนะคะ การประมาณการใหม่ของ โคล่านะคะของประกันสังคมสำหรับปี 2026 เนี่ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ โคล่าอาจปรับตัวสูงขึ้นหากนโยบายภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ กระตุ้นให้เกิดภาวะเงินเฟ้อแล้วก็ราคาผู้บริโภคเพิ่มขึ้น อันนี้ตามที่จอห์นสันกล่าวนะคะเมรี่จอห์นสันนะคะ ก็ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็อัตราเงินเฟ้อประจำปีอยู่ที่ประมาณ 2.4% ก็แสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่จำกัดจากนโยบายภาษีศุลกากรของทรัมป์นะคะ ก็เดือนนี้เขาก็ คาดการณ์อยู่ที่ 2.5% นะคะ ก็จะ มีการคาดการณ์ทุกๆเดือนนะคะ ทุกคนมันก็เอามาอัปเดตให้ทุกคน รับทราบกันนะคะ <laughs> ครับผม เนื่องจากรัฐบาลทรัมป์ได้ลดขนาดกำลังแรงงานของรัฐบาลกลางจึงส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวิธีการประเมินอัตราเงินเฟ้อของสำนักงานสถิติแรงงาน หน่วยงานของรัฐบาลนะคะ ได้จำกัดการรวบรวมข้อมูลแล้วก็หันมาใช้ โมเดลที่ช่วยกรอกข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์นะคะ Senior Citizen League นะคะได้แสดงความกังวลนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจส่งผลกระทบเชิงลบต่อความแม่นยำของการคำนวณโคล่าของ Social Security ประจำปีนะคะ ข้อมูล CPI ที่ไม่ถูกต้องหรือไม่น่าเชื่อถือทำให้โอกาสที่ผู้สูงอายุจะได้รับโคล่าต่ำกว่าอัตราเงินเฟ้อจริง เพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งอาจทำให้ผู้สูงอายุต้องสูญเสียเงิน หลายพันดอลลาร์ตลอดช่วงเกษียณอายุนะคะ ก็ อันนี้เขาก็เป็นคน วิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์อันใหม่สำหรับ โคล่าในปี 2026 นะคะ เดือนหน้าเขาก็จะมีการคาดการณ์อีกนะคะ อาจจะเพิ่มหรือลดเดี๋ยววันมาอัปเดตให้ฟังนะคะ คลิปนี้วันกับคูเปอร์ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิป เดี๋ยวยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คลิปนี้วันกับคูเปอร์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>